สวัสดีครับวันนี้เพจกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับขอนำเสนอหนึ่งในสามสิบท่าเล่นกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วง ก็เป็นท่าเล่นที่ยากนะแต่ไม่ยากเกินไปที่นักตะกร้อของเด็กไทยจะทำได้นะครับนั่นก็คือลูกแทงส้นตรงหลังบ่วงมือนะครับเป็นท่าที่เล่น ได้นะฮะนักตะกร้อไทยนี่เก่งอยู่แล้วนะครับเด็กใหม่ๆเล่นได้หมดนะฮะ ลูกที่ยืนเตะข้างหลังเนี่ย นะครับยืนเตะนะครับไม่ใช่กระโดดนะฮะ เป็นลูกที่ยืนเตะข้างหลังเนี่ยมีด้วยกันสามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือลูกข้างหลัง หรือลูกโค้งหลังหรือลูกพระรามนะครับเป็นท่าเดียวกันนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าเปล่านะครับ คะแนนในสมัยโบราณเนี่ยให้สิบห้าคะแนนนะครับ ปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ว่าให้เท่าไหร่นะครับผมจะไปถนัดในคะแนนของสมัยโบราณคือแปรสามนะครับ และลูกที่สองนะฮะก็คือลูกแทงส้นหลังนะครับเปล่าๆนะครับ ก็ยี่สิบคะแนน และลูกยืนเตะ แบบที่สามนะครับลูกตบหลังนะครับลูกตบหลังเปล่ายี่สิบคะแนนนะครับ แล้วก็ถ้าใส่บ่วงมือเนี่ยลูกข้างหลังบ่วงมือก็ยี่สิบคะแนน ถ้าแทงส้นตรงหลังบ่วงมือยี่สิบห้าคะแนนนะครับ ถ้าลูกตบหลังบ่วงมือก็ยี่สิบห้าคะแนนนะครับ คุณค่าของความเป็นไทย เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยดำรงไว้ให้ลูกหลานนะครับ กีฬาไทย มรดกไทย มรดกแผ่นดิน ตะกร้อลอดห่วง